สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้รับชมรับฟัง ซึ่งทางช่องก็จะพยายามนำเสนอเรื่องราวที่ดีแล้วก็มีสาระคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของอาคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ก่อนหน้านี้เขาได้ออกมาบอกว่าลูกเขาเนี่ยสอบติดหมอเป็นคนแรกของโรงเรียน แต่ว่าเขาไม่มีเงินที่จะส่งลูกอะไรประมาณนี้ก็เลยอยากจะขอความเมตตา ตอนนั้นโซเชียลเขาก็มองว่าเอ๊ะมันตังหงิดตังหงิดแปลกๆนะเหมือนตั้งใจขอเลยเพราะว่าพูดอะไรพูดประมาณว่า ขอความเมตตาให้ช่วยเลยแล้วก็หลายคนก็มองว่าเว้ยจริงๆแล้วไม่น่าจนหรือเปล่าหรือถ้าเกิดว่า ไม่มีเงินจริงๆเนี่ยเขามีทุนกู้ยืมนะกยศอะไรประมาณนี้ทำไมอยู่ๆก็จะมาแบบมีเจตนามาขอเลยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งแน่นอนคนที่จนกว่านี้ก็มีเยอะแยะนะครับแล้วเขาก็ใช้กยศเอาล่าสุดนะครับชาวเน็ตก็มีการจับพิรุธอะไรต่างๆหมดได้มากมายเพราะว่า น้องคนนี้ที่สอบติดแพทย์แต่ว่าไม่มีเงินเนี่ยเขามีทั้ง ไอโฟน แล้วก็มี แอปเปิล Watch ด้วยซึ่งแน่นอนนะครับว่าราคามันมันก็แพงแต่ตัวแม่เขาออกมาพูดนะครับว่ามันจำเป็นต้องใช้ในการเรียนถามว่า ไอโฟน จำเป็นต้องใช้ในการเรียนไหมก็สำหรับคนมีตังก็สามารถซื้อได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีทุนทรัพย์ขนาดนั้นเนี่ยควรจะใช้พวก Android ก็ได้มั้ง <laughs> เพราะว่าถ้าจะใช้โทรศัพท์ดูโซเชียลหรือดูข้อมูลอะไรต่างๆมันไม่จำเป็นต้องใช้ Apple นะครับมันไม่คือไม่จำเป็นต้องใช้ ไอโฟน เลยก็แค่ใช้โทรศัพท์มือถือพวก Android ที่ราคาถูกกว่านี้ก็ได้ก็เป็นอะไรที่หลายคนเนี่ยก็บอกว่าจับโปะแล้วหลุดกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นภาพที่คนเอามาให้ดูจาก ไอ จี ของตัวน้องวีนอ่านั่นแหละครับผมที่สอบติดแพทย์นี่แหละ ก็ใช้ ไอโฟน สิบสอง Max สองหมื่นหกพันหกร้อย บาทแล้วก็ Apple Watch Series เจ็ด ก็ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทซึ่งทางคุณแม่เขาออกมาบอกว่ามันจำเป็นต้องใช้นะครับแล้วทุกวันนี้ก็ยังผ่อนอยู่ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเชื่อทางฝั่งไหนแต่ที่แน่ๆคือถ้าเกิดคุณไม่มีเงินที่จะเรียนเนี่ยก็กู้กยศก็ได้ นี่ก็เป็นรูปอีกรูปหนึ่งที่เขาอีกโพสต์หนึ่งครับที่เขาเอามาให้ดูเรียกว่า รูปนี้เหมือนไปซื้อทองเลยนะครับส่วนรูปนี้ก็ขับรถเขาก็เลยมองว่าเอ๊ะมันลำบากอะไรตรงไหนเนี่ย <laughs> ก็เป็นอะไรที่หลายคนก็มองว่ามันไม่น่าจะลำบากแล้วนะอย่างนี้ ล่าสุดนะครับทางเจ้าตัวเนี่ยก็ปิดรับบริจาคไปแล้วแล้วก็ยอดที่เหมือนได้ยินจากข่าวเขาบอกไว้ก็คือได้เงินมาประมาณ แปดแสนนะครับแล้วก็ปิดรับบริจาคไปส่วนช่องทางอื่นเนี่ยก็ไม่ทราบว่ามีทางไหนบ้างได้เท่าไหร่บ้างแต่ก็คือทางการรับบริจาค แปดแสน ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับมันก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็น้องสามารถเอาไปใช้เรียนได้แต่ว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ามันเป็นประเด็นดราม่ามากๆเนี่ยไม่ทราบว่ามันจะทำให้เกิดผลกระทบกับน้องหรือเปล่าก็ต้องติดตามกันต่อนะครับว่าเรื่องของน้องจะเป็นยังไงแต่แน่นอนนะครับว่า มันเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่าคนพูดถึงแล้วเป็นในทางที่ไม่ดีเนี่ยมันอาจจะทำให้มีผลกระทบกับตัวของน้องไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับซึ่งก็เรียกว่างานเข้าเต็มๆเลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ